สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมไบร์ทนะครับที่ปรึกษาการขายที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า Ford Ranger Wildtrak นะครับ คันนี้เป็นตัวขับ สอง นะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นสองพัน บาทครับ คันนี้ตกแต่งในสไตล์คอนเซปต์ของ Wide Body นะครับ เดี๋ยวจะพามาชมรายละเอียดรอบคันนะครับว่าคันนี้มีอะไรเพิ่มเติมบ้างครับ ตามมาดูครับ ด้านหน้าก็ยกหน้าเดิมออกเลยนะครับ ใส่เป็นหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ให้ไปนะครับ ก็จะมีกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ตัวโลโก้ Ford ก็เป็นสีตัวเทาเข้มนะครับ ด้านบนก็เพิ่มเติมก็เป็นไฟ แอล อี ดี ให้ สาม จุดนะครับ มาในตัวของไฟหน้าครับ ไฟหน้าของ Wildtrak นะครับ จะเป็นระบบ Bi แอล อี ดี มาแล้วนะครับ ก็จะเป็นระบบปิดเปิดออโต้นะครับ แล้วก็พร้อมกับปรับสูงต่ำออโต้นะครับ ที่ทำเพิ่มเติมให้ก็เป็นใส่เป็นลูกแก้วสีแดงนะครับ เป็น Red Eye แบบนี้ ตัววงแหวน แอล อี ดี นะครับ ก็เป็นทรงสี่เหลี่ยม พร้อมกับอัปเกรดให้เป็นไฟหน้า Mustang นะครับ ก็มี สาม ขีดด้านในนะครับ สามครีบด้านใน สำหรับ Wildtrak นะครับ จะมีตัวไฟ Daytime Running Light มาให้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นโคมที่อัปเกรดเพิ่มให้นะครับ ไฟ Daytime Running Light ตัว C ครับ เป็น Signature ของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ตัวไฟตัดหมอกของเดิมจากโรงงานที่มีมาให้ก็จับยัดลงหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ให้นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้าที่มีทั้งหมด สี่ จุดนะครับ ก็ใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับสำหรับหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ก็ประมาณนี้นะครับ คันนี้ก็เปลี่ยนแม็กเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ ออฟเซ็ตจะอยู่ที่ลบสี่สิบสี่ นะครับ ก็ตัว detail แม็กจะประมาณนี้นะครับ เป็นแม็กสีดำเงาเลย มีลูกเล่นเป็นลายสีคลิปเงินนะครับ แล้วก็จะมีหมุดตรงขอบด้านนอกนะครับ มาพร้อมกับยาง บี เอฟ Goodrich นะครับ ตัวนี้เป็นตัว เค โอ ทู ด้วยนะครับ ซีรีส์ยางก็ สองแปดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ เป็นยาง all terrain นะครับ ใช้งานได้ครอบคลุมทุกสภาพถนนนะครับสำหรับยางตัวนี้ แล้วก็ยกหน้าขึ้นด้วยนะครับ สอง นิ้ว ไฮไลท์ของเจ้าคันนี้ก็จะเป็นชุด wide body นะครับ ที่ทำเพิ่มเติมให้ลูกค้าไปนะครับ ตัวมุมตัวขอบตัวเหลี่ยมจะประมาณนี้นะครับ
ไฮไลท์คือ roll bar
ตัว detail ก็จะประมาณนี้นะครับ คล้ายๆ Raptor นะครับ ตัว detail แก้มข้างของเจ้าคันนี้ครับสำหรับตัวฟิล์มกรองแสงก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับ คันนี้ลูกค้าขอเป็นแบบว่าใสๆ มองเห็นชัดๆนะครับ อันนี้ก็จัดให้ได้นะครับ ตามที่ลูกค้าสั่งสำหรับตัวราวหลังคา Wildtrak ครับ ก็จะเป็นราวหลังคาที่เจาะกับตัวรถนะครับ ซึ่งแข็งแรงครับ ใช้งานได้จริง สามารถบรรทุกแบกสัมภาระได้เกิน หนึ่งร้อย กิโลครับ ตัวบันไดข้างก็เป็นบันไดข้างเดิมจากโรงงานนะครับ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยน ซึ่งแข็งแรงมากอยู่แล้วครับสำหรับ Wildtrak ในส่วนของกระบะท้ายครับ ก็ติดตั้งเป็น roll bar Outlander ให้ลูกค้าไปนะครับ ก็จะเป็น roll bar เหล็กสไตล์ออฟโรดนะครับ สีดำด้านแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับโลโก้ Outlander สีแดงนะครับ ติดเพิ่มเติมให้ก็เป็นสติกเกอร์จาก Raptor นะครับ นี่อันนี้ตามที่ลูกค้าขอมาครับ สติกเกอร์ลูกค้าก็สามารถเลือกแบบเลือกลายนะครับ custom ได้นะครับ อันนี้ก็ลูกค้าเลือกเป็นลายนี้นะครับ ก็ดูดูด้านเท่ดีครับสำหรับรถสีดำ ไฟท้ายยังเป็นไฟท้ายเดิมอยู่นะครับ ที่ติดเพิ่มเติมก็เป็นชุดครอบฝาท้ายกระบะนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ตัวฟอนต์โลโก้ Ford เป็นสีดำเงานะครับ ส่วนตัวชนท้ายก็เป็นของเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ สำหรับโลโก้ Ford นะครับที่มาจากโรงงานก็จะเป็นตัวสีดำนะครับ แล้วก็จะมีกล้อง มาให้ด้วยนะครับสำหรับ Wildtrak สำหรับตัว part เดิมชิ้นส่วนเดิมอันนี้ก็ส่งคืนลูกค้าทุกทุกชิ้นนะครับ ตัวกันชนหน้าเดิมนะครับ ตัว sport bar ของเดิมจากโรงงาน ส่งคืนให้ลูกค้าทุกชิ้นนะครับ ลองดูมุมนี้ครับ มุมด้านท้ายของเจ้า Wildtrak คันนี้นะครับ คันนี้ก็มาในสไตล์เรียบๆ clean ๆนะครับ เน้นไปที่ชุด wide body กับล้อแม็กนะครับ แล้วก็ยกหน้าด้วย สอง นิ้วนะครับ แค่นี้ก็หล่อแล้วครับสำหรับ Wildtrak เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า Ford Ranger Wildtrak คันนี้ครับ และถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถยนต์ Ford ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตระกูลกระบะ Ranger นะครับ Wildtrak เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max Raptor รวมไปถึง Ford Everest นะครับ สามารถสอบถามที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook Fanpage ไอ ดี Line พร้อมกับเบอร์โทรไว้ให้นะครับ สามารถสอบถามข้อมูลตัวสเปครถ ราคา แคมเปญโปรโมชั่นต่างๆ รวมถึงอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาคอยติดตามกันนะครับว่าคันต่อไปผมจะเอาคันไหนมารีวิวให้ดูครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ